พอมันชื่อฝีดาษลิงแสดงว่ามันน่าจะเกิดในลิงหรือเปล่าครับแล้วมันมาสู่คนได้ยังไงครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วนอกจากลิงแล้วเนี่ยในสัตว์ที่เป็นพาหะจริงๆก็จะเป็นพวกสัตว์ฟันแทะนะคะ
อ๋อครับ
คือตามรูปเลยพวกหนูมันจะมีชื่อหนูแปลกๆเนี่ยนะคะแล้วก็กระรอกด้วยนะคะกระรอกเชือกกระรอกต้นไม้หนูอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็มีลิงนะคะก็คือจะเห็นภาพเป็นสองฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าเป็นพาหะก็คือคือไวรัสสามารถอยู่ในสัตว์พวกนี้ได้นะคะแล้วก็ทำให้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็นแหล่งรังโรคแล้วก็ทำให้เราติดเชื้อมาได้นะคะ
อืม ครับ อืม ครับผมแล้วแล้วแล้วโรคหรือว่าตัวไวรัสเองเนี่ยมันจะกระโดดจากสัตว์ฟันแทะหรือว่าสัตว์ในกลุ่มลิงเนี่ยมาถึงคนได้ยังไงอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าการระบาดเนี่ยคงมีสองวงนะคะวงแรกก็คือวงที่สัตว์สู่คนใช่ไหมคะอันนี้ก็แน่นอนก็คือเกิดจากการที่เราคือสัตว์มันอยู่ของมันแหละนะเราก็โอเคอาจจะไปเล่นไปอุ้มไปจับมันเพราะนั้นแน่นอนก็คือเชื้อไวรัสที่อยู่ในสัตว์ก็คืออาจจะอยู่ทั้งในเลือดเองอยู่ในสิ่งคัดหลั่งของมันหรืออยู่ตามแผลใช่ไหมคะบางทีมันอาจจะมีแผลอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตก็ไปสัมผัสกับแผลมันนะคะนี่ก็อาจจะเป็นทางเข้าที่เราติดจากสัตว์นะคะแล้วก็มาสู่มาสู่คนอันนี้วงแรกแล้วก็มีก็มีคนเขียนว่าอาจจะเป็นเรื่องของการกินก็ได้เช่นกินอาหารที่ปรุงกินเนื้อสัตว์นะที่มีเชื้ออยู่แล้วปรุงไม่สุกนะคะอันนี้ก็ก็ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวงแรกที่สัตว์มาสู่คนนะคะวงที่สองก็คือวงที่คนสู่คนนะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนเป็นแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถไปอีกคนหนึ่งได้โดยโดยที่ตอนนี้คือคิดว่าช่องทางการติดต่อจากคนสู่คนก็คือที่เขียนตามรูปคืออันแรกคือการสัมผัสสารคัดหลั่งหรือสิ่งคัดหลั่งของคนที่เป็นโรคนะคะเช่นน้ำมูกน้ำลายแล้วก็โดยเฉพาะอันคือแผลคือตุ่มที่เราเห็นเนี่ยในตุ่มนั้นก็จะมีเชื้ออยู่นะคะเพราะนั้นถ้าเราสัมผัสตุ่มแล้วก็มีการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือสัมผัสวัสดุปนเปื้อนเช่นที่นอนเครื่องใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นทางติดต่อที่เป็นจากวงคนสู่คนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนั้นคือมีมีรายงานเรื่องของการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้ด้วยก็คือ
อืม
แม่เป็นก็อาจจะถ่ายทอดไปทางลูกได้นะคะอันนี้ก็ก็น่าจะเป็นทางติดต่อนะคะเพราะฉะนั้นแต่จริงแล้วอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ถามไปว่าจริงเราน่ากลัวเท่าโควิด สิบเก้า ไหมจริงๆแล้วการติดต่อของฝีดาษลิงเนี่ยมันต้องใช้ความใกล้ชิดนะคะเขาบอกว่าในในคน ดับเบิลยู เอช โอ เขียนเลยว่าต้อง face to face นะ
อืม
skin to skin คือหน้าแนบหน้าเนื้อแนบเนื้อนะคะก็คือเราสัมผัสกับแผลนะคะจะถึงขนาดนั้นไม่เหมือนโควิด สิบเก้า ที่เราว่าเอออยู่ห่างกันเมตรนึงเราก็อาจจะติดเชื้อได้นะเพราะนั้นมันมีความใกล้ชิดหรือสัมผัสแผลสัมผัสตุ่มนะเพราะนั้นโดยส่วนตัวเองคิดว่ามันก็น่าจะติดเชื้อยากกว่าตัวโควิด สิบเก้า นะคะอันนี้คือทางติดต่อในแง่ของคนสู่คนนะคะ